ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิวหนังเรื่อง Room
Truck. Wiggle out. Jump. Run. Somebody.
I'm scared.
I know. I'm going to be there in your head talking to you the whole time. Truck.
Truck, wiggle out.
Wiggle out.
Jump when the truck slows down.
Jump.
Run,
Run. Somebody.
somebody.
You all right? I hoped. You're going to love it.
What?
The world.
หนังเรื่องนี้นะคะถูกดัดแปลงมาจากหนังสือที่ชื่อว่า Room ที่เขียนโดยเอมมา โดนาฮิวและกำกับโดยเลนนี่นะคะอับราฮัมสันหนังเรื่องนี้ชนะรางวัล People's Choice Award นะคะในงานเทศกาลหนังโตรอนโต นอกจากนี้ในงานออสการ์ที่ผ่านมาหนังเรื่องนี้บรีลาสันก็ชนะรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วยมาพูดถึงเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้กันบ้างนะคะหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับไปตอนเป็นวัยรุ่น และเขาเองก็ถูกขังอยู่ในห้องเล็กๆนะคะขนาดไม่เกิน10ตารางเมตรเขาอยู่ตรงนั้นมา2ปีนะคะแล้วต่อมาเนี่ยเขาก็ตั้งครรภ์แล้วเขาก็มีลูกขึ้นมาลูกของเขาก็ชื่อแจ็คหนังมีการถ่ายทอดในมุมมองของเด็กอายุ5ขวบนะคะว่าโลกของเขาเป็นยังไงบ้างเพราะตัวแม่เองบอกลูกว่าห้องที่เขาอยู่เนี่ยคือโลกทั้งหมดนะคะเป็นแค่ห้องแคบๆแล้วก็มีแค่หน้าต่างด้านบนที่เห็นแสงแดดบ้างเท่านั้นเอง มาพูดถึงข้อดีของหนังกันบ้างนะคะข้อดีมันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยอย่างแรกเลยอันนี้ก็มีรางวัลการันตีมาแล้วนะคะว่าการแสดงเนี่ยดีมากๆบรีลาสันเองแสดงได้เป็นธรรมชาติมากทำให้เรารู้สึกถึงหัวอกของความเป็นแม่นะคะว่าเขารู้สึกยังไงตัวแม่เองพยายามทำให้ลูกมีความสุขมากที่สุดนะคะภายใต้ขีดจำกัดของห้องห้องนั้นเราได้เห็นว่าแม่หาทางขอความช่วยเหลือนะคะก็มีการออกอุบายให้ลูกพูดคุยกับเอเลี่ยนโดยการตะโกนผ่านหน้าต่างบ้างซึ่งจุดนี้นะคะเราเห็นได้เลยว่าแม่เนี่ยเขาไม่อยากจะทำลายโลกของลูกเขาไม่อยากให้ลูกรู้ว่าสถานการณ์เนี่ยมันเลวร้ายแค่ไหนในส่วนของนักแสดงเด็กนะคะที่แสดงเป็นแจ็คก็คือเจคอบเทมเบล่เด็กแสดงได้ดีมากเป็นธรรมชาตินะคะไม่มีความแก่แดดแม้แต่น้อยเลยส่วนตัวคิดว่าการแสดงของเด็กนะคะดีพอๆกับการแสดงของบรีลาสันเลยมาพูดถึงข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือส่วนของบทเองจริงๆเนื้อหานี้นะคะมันเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างหม่นมากผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวไปถูกจับขังอยู่ในห้องเป็นปีๆหลายปีนะคะแล้วก็ถูกข่มขืนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยด้วยการเล่าเรื่องเป็นเล่าเรื่องในมุมมองของเด็กอายุ5ขวบเพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้นะคะมันก็จะไม่ dark เท่าที่ควรแล้วก็เห็นโลกในสายตาของเด็ก ในส่วนของจังหวะของบทนะคะคิดว่าทำได้ดีมากเรารู้สึกอยู่ในสถานการณ์นั้นๆดูอินไปกับหนังตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ในช่วงครึ่งแรกเองนะคะ เราเห็นแค่ประมาณ 3 คนเอง แต่หนังก็ทำได้น่าสนใจมากนะคะ แต่พอส่วนช่วงครึ่งหลังเนี่ย มันก็มีเรื่องราวพล็อตอื่นๆเข้ามาเสริม มันก็ยังดูน่าสนใจ ดูน่าติดตามไปตลอดนะคะ ถือว่าเรื่องบทเนี่ยทำได้ดีมากๆ ส่วนตัวแล้วนะคะ มันมีฉากฉากหนึ่งที่ดูแล้วเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเลย ดูแล้วประทับใจมากๆ อันนี้ก็คงไม่บอกว่าเป็นอันไหนแล้วกัน แต่บอกว่าฉากที่เกี่ยวข้องกับท้องฟ้านะคะ แต่รู้สึกว่าฉากนั้นมัน powerful มากจริงๆ พูดถึงข้อดีของหนังไปแล้วนะคะ ก็พูดถึงข้อเสียกันบ้าง อันนี้บอกตรงๆว่าส่วนตัวเนี่ยไม่คิดว่าหนังมันมีข้อเสียอะไรเยอะขนาดนั้นเลยนะ แต่ว่าถ้าจะหาข้อเสียจริงๆ ก็คิดว่ามันมีบางจุดที่เราอยากจะรู้มากกว่านี้นะคะ ว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วนิกเองคนที่จับเข้าไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เราอยากจะเห็นส่วนตรงนั้นบ้างนะคะ แล้วก็เสียอีกอย่างหนึ่งของหนังเรื่องนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าตัว subject เองเนี่ยมันค่อนข้างจะหม่นอยู่สักหน่อย ตอนแรกที่ไปดูเนี่ยก็ไปดูคนเดียวนะคะ เพราะไม่แน่ใจว่ารูมเมทเขาจะชอบหนังลักษณะนี้หรือเปล่า เพราะเนื้อหามันค่อนข้างจะหดหู่สักนิดหนึ่ง ถ้ามาบอกว่าเฮ้ยไปดูหนังไหม เป็นหนังเรื่องผู้หญิงคนนึงที่ถูกลักพาตัวขังอยู่ในห้อง ถูกข่มขืนแล้วก็มีลูก คือมันฟังดูมันไม่ค่อยน่าจะดูเท่าไหร่นะคะ ดูไม่น่าจะสดใสเท่าไหร่ มันทำให้แนะนำยากมากๆ แต่โดยรวมแล้วหนังดีนะ แต่ด้วยเนื้อหาของมันเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าคนจะอยากดูเยอะหรือเปล่านะคะ สรุปนะคะหนังเรื่องนี้ดีมากๆ ทุกมุมทุกจุดนะคะ ส่วนตัวเราหาข้อติได้น้อย ตอนนี้เห็นว่าทางโรงหนังหลายๆค่ายนะคะ ก็เอา Room กลับมาฉายอีก เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปดูนะคะ ว่ามันเป็นหนังที่ดีจริงๆ ตอนนี้ส่วนตัวนะคะ ดูแล้ว2รอบ ดูที่เมืองไทยรอบนึง แล้วก็ดูที่อเมริกาอีกรอบนึง แต่ขอบ่นนิดนึงนะคะ ที่เมืองไทยเนี่ยบางทีมีหนังดีๆ เราต้องขับรถเข้าไปในเมืองที่จะไปดูนะ อย่างที่ไปดูคือ 45 Year Room หรืออะไรหลายๆอย่าง จริงๆมันน่าจะกระจายไปทั่วนะคะ อยากจะให้หนังมันเข้าถึงคนหลายกลุ่มมากกว่านี้นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรีวิวหนังเรื่อง Room ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ทางช่องเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัส ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ